สวัสดีครับวันนี้เรามาทำคลิปวิดีโองานสร้างบ่อปลาคาร์ฟนะครับอยู่ที่ สวนเสือศรีราชานะครับ วันนี้เราก็มาเคลียร์พื้นที่นะครับอันนี้เป็นวิดีโอที่เราอัด กันไว้นะครับแล้วเรามาทำคลิปวิดีโอให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ บ่อนี้นะครับก็จะมีความยาวอยู่ที่5เมตรนะครับ ความกว้างอยู่ประมาณจุดที่ใหญ่ที่สุดคือ3เมตร80นะครับจุดที่เล็กที่สุดคือ2เมตร50นะครับ ลูกค้าอยากได้ประมาณลึกแค่80นะครับแต่ก็เราก็ขุดลงไป1เมตร ให้ความลึกอยู่ที่1เมตรนะครับเพราะว่า ตามจริงแล้วลูกค้าจะ บ่อจะยาวกว่านี้นะครับแต่อันนี้คือ ลูกค้าบอกใหญ่ไปแล้วนะครับก็เลยขยับบ่อเข้ามาเราก็เลยทำความลึกให้ครับ เพิ่ม20เซนนะครับ แล้วก็ เคยคุยกันไว้ว่า เหล็กขนาดเหล็กนะครับ จะอยู่ที่9มิลนะครับแต่เรา เห็นแล้วว่ามันไม่โอเคนะครับเพราะเราไม่ใช้เหล็ก9มิลนะครับ ที่เราทำกันอยู่ประจำนะครับเราจะใช้เหล็ก12มิลนะครับแล้วก็จัดเหล็ก12ใส่ให้ลูกค้านะครับ คือไม่ได้ทำตามสัญญาของที่เราเขียนกันไว้นะครับเราก็ อันไหนที่ว่ามันดูแล้วมันจะแข็งแรงนะครับเราก็ ใส่ให้ลูกค้านะครับ อีกอย่างก็ลดขนาดบ่อมาด้วยนะครับ ประมาณสัก1เมตรนะครับ ส่วนท่อที่เราใช้นะครับจะใช้เป็นท่อตัวหนาทั้งหมดนะครับ ข้องอก็เป็นข้องอตัวหนานะครับท่อก็เป็นขนาด 8.5 นะครับ อันนี้ก็เป็นลูกปูนนะครับไว้เซตระยะ เหล็กนะครับกับพื้นนะครับเพื่อตอนเทพื้นจะให้เหล็กนั้นอยู่ตรงกลางคอนกรีตนะครับ เราทำลูกปูนไว้นะครับเราจะทำทุกรายละเอียดเหมือนกันทุกบ่อนะครับ ก็เรามาทำคลิปวิดีโอให้เพื่อนๆได้ชมนะครับการขั้นตอนของเรานะครับ อันนี้เราก็วางท่อสะดือท่อชักเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็สั่งปูนนะครับมาเทนะครับ เทความหนาอยู่ประมาณเกือบ20เซนได้นะครับชั้นที่2ครับ ปูนที่เราใช้ก็เป็น CPAC นะครับสเต็ง280บวกกันซึมนะครับที่เราใช้อยู่เป็นประจำนะครับ ก็ท่านใดนะครับสนใจครับอยาก งานสร้างบ่อปลาคาร์ฟนะครับก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ095ครับ246 2124นะครับหรือจะเป็น LINE ID นะครับก็ NOTE 1457นะครับ ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับยินดีให้ คำปรึกษานะครับ ได้น้อยได้มากก็ปรึกษากันได้นะครับ ก็เดี๋ยวไว้เจอกัน คลิปหน้านะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะมาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ
สวัสดีครับ